ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรักเมืองไทยในช่วงของรักคนดีมีคุณธรรมนะคะ ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะ ทุกภาคส่วน ทั่วโลกสิ่งที่ห่วงใยที่สุดคือเรื่องสุขภาพ ตั้งแต่ปัญหาโควิดนะคะ อยู่กับทั่วโลกทุกประเทศมา สาม ปีกว่าแล้ว จนกระทั่งทุกวันนี้มันเป็นโรคที่ทุกคนต้องอยู่กับเขาให้ได้ ไม่ใช่ว่าเป็นโรคที่จะหาย ก็คงวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเกิด เอ่อ ไม่ก้าวข้ามให้ได้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพ การที่จะ เอ่อ สื่อสารยังไงหรือฟังสื่อยังไงที่ไม่ให้ตื่นตระหนก เพราะฉะนั้นวันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะ ท่านเป็น รองคณบดีสื่อสารองค์กร คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ วันนี้ต้องขอต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ภาวิทย์เพียรสุวรรณ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสายสมสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ต้องถามนะคะว่าในฐานะที่เป็นรองคณบดีฝ่ายสื่อสารองค์กรเนี่ย ของรามาต้องทำอะไรบ้างกับเรื่อง ภาวะสุขภาพความปลอดภัยชีวิตของ ผู้คนในสังคมค่ะ
คือคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีเนี่ยเรามีหน้าที่ในการเป็นประทีปส่องทางให้ความรู้ประชาชนนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็มีหน้าที่ที่จะให้ความรู้กับประชาชนในการดูแลสุขภาพ
ค่ะ
ทั้งตอนที่อยู่โรงพยาบาลแล้วก็อยู่นอกโรงพยาบาลนะฮะ
ค่ะ
โดยที่เราใช้สื่อสมัยใหม่
อืม
สื่อโซเชียลมีเดียซึ่งคนสายสมคงรู้ดีพวก
ค่ะ
Facebook YouTube ไลน์ เนี่ยเพื่อให้ข้อมูลประชาชน
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อเขาจะได้
อ๋อ
ไปดูแลสุขภาพด้วยตัวเขาเองได้ครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็คือเขาต้องเข้ามาเป็นสมาชิกหรือเขาต้องเปิดไอ้แอปอันนี้ขึ้นมา
ไม่ไม่จำเป็นเลยนะครับก็สามารถชมฟรีได้ตาม Facebook YouTube เขามี Account กับพวกนี้ก็สามารถดูได้หมด
ค่ะ
เรามีพวก ไลน์ Official มี Infographic คือเรามีหลายช่องทางในการสื่อสารเรื่องข้อมูลครับผม
ค่ะ ทีนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นสื่อสารสอง two way communication หรือสื่อสารข้างเดียว เช่น เรามีประเด็นเรื่องนี้เราอยากให้ประชาชนได้รับรู้ เราก็สื่อออกไป หรือว่ามันมีคนที่โทรเข้ามาหรือสถิติของการเจ็บป่วยของคนที่มารักษาที่โรงพยาบาลรามา แล้วเราก็เอาสถิติหรือว่าโรคเรียกว่าฮอตฮิตเอามาพูดผ่านสื่อ
เรามีทั้งสองแบบเลยนะครับเรามีทั้งแบบ
ค่ะ
one way communication เราสื่อเรื่องของ
อือฮึ
โรคและวิธีการดูแลตัวเองนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อีกอันคือเรามีการตอบคำถามจากทางบ้านด้วย
เออค่ะ
เรามีรายการเขาเรียกว่าลัดคิวหมอนะครับ
ๆลัดคิวหมอค่ะ
ใช่เป็นรายการที่เราเป็นไลฟ์ครับทำ Facebook Live
ค่ะเออค่ะ ค่ะ
คนทางบ้านสามารถส่งคำถามเข้ามาแบบถามถามด้วยคำพูดตัวเองเลยนะฮะ
ค่ะ
หรือโทรศัพท์เข้ามาแล้วเราก็สามารถตอบคำถามให้เขาเลยเลย
ค่ะ
โดยที่เราจะมีหมอที่เป็น expert เนี่ยอยู่ สองสาม ท่านในรายการครับร่วมกับพิธีกร
อ๋อ ค่ะ แปลว่า เอ่อ เก็บ เก็บไอ้นี่ไว้ ประเด็นคำถามไว้ แล้วเราก็รวบรวมมาสำหรับเชิญหมอเฉพาะทางมาตอบถูกไหมคะ?
ใช่ครับแล้วและอีกอย่างหนึ่งเราบางทีเราก็เอาแบบไลฟ์เลย
อาค่ะ
คือเรามีหมอที่สามารถตอบคำถามได้เยอะมาก
ๆอ๋อค่ะ
หรืออย่างน้อยที่สุดก็แบบชี้ทางชี้เป้าได้ถูกคือไม่จำเป็นว่าจะต้องเตรียมคำถามกันมาก่อนนะครับ
ๆ อ๋อค่ะ อ๋อก็อ๋อค่ะ แปล แปลว่าบางทีเนี่ยหมอคนนี้ แต่ว่าเขาจะถามเรื่องที่ไม่ใช่ specialize ของคุณหมอคนนี้ก็ได้ถูกไหมเช่นวันนี้หมอที่มาเนี่ยเป็นหมอเชี่ยวชาญโรคหัวใจ
ถูกต้อง ใช่ครับ ใช่ครับผม
แต่ว่าคนที่ถามมาถามเรื่องป่วยโรคไตเรื่องอื่นก็ ก็ตอบได้อย่างเงี้ยเหรอคะในรายการ
ตอบได้ครับเพียงแต่ว่าเราจะตอบไม่อาจจะแบบเป็นเพศแนะแนวทางว่าเขาต้องทำอะไรต่อนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เราก็จะมีการโปรโมทไว้ก่อนว่าเราจะตอบคำถามหลักๆนี่คือโรคอะไรในวันไหนใช่เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ที่เขามีโรคนั้นๆเขาก็จะมาถามกันวันนั้นเป็นหลักนะครับ
ค่ะ อืม เรื่องอะไรค่ะ ค่ะ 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 ในวันนี้เนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่งานที่คุณหมอทำในเรื่องสื่อเนี่ย ปัญ ประเด็นปัญหาของความกังวลและความเจ็บป่วยของคนในสังคมเนี่ยค่ะ เป็นเรื่องอะไรเป็นส่วนใหญ่
เอ่อคุณสายสมเชื่อไหมครับว่ามันเป็นเรื่องของจิตใจเป็นหลักเลย
อือฮึแน่นอนคนบ้าเยอะสุดตอนนี้ <chuckles> ซึมเศร้า
มีคนใช่ครับมีคน ถูกต้องเลยครับมีคนชอบมาถามคำถามเกี่ยวกับเรื่องซึมเศร้า
อืม
ทำแบบสอบถามเรื่องซึมเศร้าเยอะมากแสดงเขาเป็นห่วงว่าตัวเองเนี่ยเป็นปัญหาเรื่องของซึมเศร้านะครับ
ใช่ ค่ะ แปลว่าโรคกายรักษาได้ แต่โรคใจเนี่ยเป็นเยอะจนกระทั่งคนเนี่ยคิดว่าตัวเองเป็น
ฮะ
หรือบางคนเป็นโดยตัวเองไม่รู้
ถูกต้องครับสังคมปัจจุบันก็เครียดเสียด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่มีทางออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาเรามีพวกเนี้ยครับ
ค่ะ ค่ะๆ ค่ะ
สื่อ Social Media หรือมีเว็บไซต์ที่เขาเข้าถึงได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ค่ะ
นอนไม่หลับตอนคืนเครียดขึ้นมาทำไงอะ
อืม ๆ
พึ่งเรา
ค่ะ แล้วรายการของเรานี่มี
นะครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหรอคะ เขาสามารถ
ใช่ครับเรามีทีวียี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นช่องที่เอ่อตอนกลางคืนก็
ค่ะ
rerun นะครับแล้วก็สื่อ
อา
Social Media แน่นอน access เมื่อไหร่ก็ได้ยูทงยูทูบสามารถหาดูได้
ค่ะ แต่ว่าไอ้การโทรเข้ามาเนี่ยค่ะ เรามีไอ้สายด่วนตอบปัญหาได้
โอ้
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไหมคะ?
ไม่ครับเฉพาะเป็นช่วงเวลาครับสักประมาณห้าถึงหกโมงเย็นของทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ
ไม่มี อ๋อค่ะๆอา อ๋อ ค่ะ ๆ เรายังไม่มีสายด่วนแบบที่มีหมอคอยรับตลอด อย่างงั้นไม่มีความจริงน่าจะมีนะ
ไม่มีครับไม่มี
คนเป็นโรคซึมเศร้าเยอะบางทีตีหนึ่งเขาเครียดลุกขึ้นมาจะฆ่าตัวตาย
โอ้
แต่เกิดนึกขึ้นมาได้มีสายด่วนของรามาของคุณหมอ แล้วก็โทรมาถามปุ๊บ พอคุยไปเขาก็ลืมเรื่องที่เขาเครียดแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจว่าทางรัฐบาลก็มีสายด่วนพวกนี้นะครับเลย
แต่เขาไม่ได้เป็นหมอ
ไม่ใช่ฮะฮะถูกต้องครับ
<laughs>
ครับก็หาหมอมาอยู่เวรคงยากนิดหนึ่ง <chuckles> แต่แต่แต่ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่น่าน่าทำนะครับเออช่วยคนได้เยอะนะผมว่า
<chuckles> ยากใช่ไหมคะ? นะคะ เพราะหรือว่านักจิตวิทยานักจิตวิทยา
ใช่ครับผม
ค่ะ ทีนี้ เอ่อ ที่คุณหมอบอกว่าคนเป็นโรคซึมเศร้าจะเยอะ คนกังวล ทีนี้ถ้าเป็นโรคเกี่ยวกับโควิด
ครับ
หรือโรคทันสมัย
อา
เอ่อมี เอ่อ การให้คำแนะนำปรึกษาหรือไลฟ์เข้ามา เอ่อ มากน้อยอย่างไรคะ?
เยอะมากเลยครับในช่วงโควิดเนี่ยนะครับทางเว็บไซต์ของโรงพยาบาลรามาธิบดีซึ่งเราให้ข้อมูลทางการแพทย์เนี่ยนะ
ค่ะ
โดยเฉพาะเรามีคอลัมน์เขาเรียกโควิดรู้เพื่อรอดนะครับ
อือฮึ
เรามียอดวิวต่อปีเนี่ยสี่สิบ
อืม
million visit สี่สิบ ล้าน visit ต่อปีนะฮะสำหรับเว็บไซต์เรา
อ๋อแสดงว่ามีคนชาติอื่นด้วยใช่ไหมคะ?
อ๋อไม่ไม่เชิงครับคนส่วนใหญ่เป็นคนไทยเลยครับเนื่องจาก
อ๋อค่ะ
เรามีเขาเรียกอะไรมีข้อมูลเยอะเพราะฉะนั้นคนก็เข้ามาอ่านเยอะนะครับพวก
ค่ะ ค่ะ
สมุนไพรยารักษาโรคการปฏิบัติตัว
ค่ะ
เยอะครับ
อ๋อ ท เท่ากับว่า เอ่อ เรื่องโควิดเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนให้ความสนใจ แล้วก็พยายามหาความรู้ในช่องทางที่ติดต่อมาทางคุณหมอ
ใช่ครับผม
ทีนี้ตอนก่อนเข้ารายการเนี่ยเราได้คุยถึง Rama Channel อะค่ะ ตรงนี้ค่ะเป็นรายการอย่างไร
ครับ
แล้วก็ดำเนินมาเท่า นานเท่าไหร่ แล้วก็ต้องเปิดช่องทางไหนยังไงคะ
ครับ Rama Channel ที่จริงแล้วก่อสร้างมาก็ประมาณ สิบห้า ปีแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยเราก็ทำเป็นการให้ความรู้ประชาชน
ค่ะ
อย่างที่เรียนไปเบื้องต้นนะฮะเรามีการเจอตอบคำถามนะครับ
อืม
เป็นไลฟ์นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องการทำ documentary ด้วย documentary มีหลายอย่าง เช่น เรื่องของ cancer เรื่องของโรคหัวใจเรื่องการออกกำลังกายนะครับ
อืม อืม ค่ะ
บางครั้งเราเอาคนไข้มา follow up ว่าคนไข้เป็นยังไง การดำเนินชีวิตเป็นยังไง แล้วผลการรักษาเป็นยังไงแบบนี้ฮะเป็นการแชร์ประสบการณ์ของคนไข้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มีอีกหลายอย่างครับ เช่น สอนการออกกำลังกาย โรคฮอตฮิต
ค่ะ
สิ่งที่ถูก สิ่งที่ true ไอ้ข่าวจริง ข่าวเก๊
ค่ะ
อะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
ก็เราก็มีหมดฮะ
แล้วนี่ยังอยู่มี Rama Channel นี่อยู่ใน เอ่อ ทีวีเป็นสื่อช่องหนึ่งเลยใช่ไหมคะแล้วมีตลอดยี่สิบสี่
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ชั่วโมงไหมคะ
ถูกต้องใช่ครับเป็นเป็นสื่อสุขภาพดี
อ๋อ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สโลแกนของเรานะครับ
อ๋อค่ะ แล้วมันช่องอะไรคะ เผื่อจะได้
ถ้าเกิดอยู่เรามี True มีอยู่ในเคเบิลทีวี
อะฮะ
อยู่ในบางฟรีทีวี
ค่ะ
บางช่องก็เอาของเราไปออกนะครับอย่าง
ค่ะ
เอ็น บี ที ก็เอาของเราไปออก
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็มีพันธมิตร อย่างเช่น Top News ก็เอาของเราไปออก
อืม
สื่อกรมประชาสัมพันธ์ก็เอาเราไปออกครับ เป็นวิทยุก็มีฮะ
ค่ะ ค่ะแล้วคุณหมอต้องเลือกหมอมาอัดรายการมาตอบคำถามอย่างนี้
อ่ะ
มันจะต้องอัปเดตตลอดนะ
ครับผม คือรายการของเราเนี่ยมีทั้ง documentary ซึ่งก็จะมีหัวข้อนะฮะเช่นยกตัวอย่างเราอย่างที่เมื่อกี้เรียนให้ทราบนะครับ
ค่ะ
เช่น
ค่ะ
เรื่องมะเร็งอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
หรือเรื่องหัวใจอย่างงี้เราก็จะมีซีรีส์ของเราสักประมาณ
ค่ะ
สิบห้าถึงยี่สิบ ตอนแต่ละช่วงก็ก็รันกันไปอะครับฮะ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ เอ่อ เวลาที่คนเข้ามาถามมาโทรมาที่โรงพยาบาลเนี่ยค่ะ
ฮะ ฮะ
โดยส่วนใหญ่อะเขาจะ
ฮะ
เขาจะป่วยมาก่อน หรือเขาคิดว่าตัวเองป่วย
เชื่อไหมครับ สมัยก่อนเนี่ยนะคะจะมีคนไข้ที่แบบไม่ค่อยไม่ค่อยรู้ว่าตัวเองเป็นโรคอะไรก็ถามเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้สื่อทาง
เขาเหมือนจะรู้ว่าคิดว่า
Google ก็รู้ใช่รู้รู้ดีมากรู้ดีมากๆความบางคนความรู้นี่เถียงได้เลยเถียงกับหมอได้นะครับว่าโอ้ทำไมอย่างเงี้ย
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
<laughs> น่าสนใจมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เวลาเขาเข้ามาถามคำถามเราทางรายการเนี่ยนะครับความรู้เขาแน่นมากเลยเขาเคยไปตรวจหัวใจด้วยคลื่นเสียงแล้วเขาเคยไปสแกนคอมพิวเตอร์แล้วผลเลือดออกมาเท่านี้กี่มิลลิกรัมต่อเท่าไหร่โอ้รู้หมดอันเนี้ย
เพราะฉะนั้นทำให้การตอบคำถามเขายากขึ้น
ยากขึ้นแต่จริงๆแล้วมันก็บางส่วนที่ง่ายคือข้อมูลมันแน่นนะ
อ๋อค่ะ
มันก็จะตอบได้ชัดเจนใช่ไหมไม่ใช่ว่าเอ้ยมีอาการเวียนหัวแล้วฉันเป็นโรคอะไรอ่ะไม่ใช่อย่างนั้นแล้วฮะ
ค่ะ แต่ว่าก็มีนะคะที่บางคนเนี่ยรู้เยอะ แล้วพอไอ้รู้อาการทั้งหลาย แล้วก็นี่เขาก็สมมติฐานว่าเขาเป็นแล้วอะ คือเหมือนว่า เอ้ย เขาใช่เลย ฉันมีอาการอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ โดย assume ว่าตัวเองเนี่ย เออ สงสัยเป็นแล้ว อย่างเงี้ยก็มี
ครับ มีครับคือคนเรามีโรคอันหนึ่งเขาเรียก hypochondriac hypochondriac คือประเภท
อา
จิตวิตกนะฮะ
อา วิตกจริต
ฟังเพื่อนพูดว่าไอ้นี่โอ้ฉันก็เป็นโอ้ใช่อันนี้ก็ใช่นะอย่างนี้ก็เป็น
ใช่แล้วค่ะ ใช่ไหม นั่นแหละแล้วคุณหมอเวลาเขาโทรมาถามอย่างเงี้ย ต้องแนะนำยังไงคะ ต้องมาตรวจ
อ่าเราก็ เราก็ถูกถ้าเราไม่มั่นใจก็มาตรวจครับ
<chuckles>
บางคนอาการไม่เหมือนจริงนะฮะบางคนมันเหมือนบางส่วนแต่ไม่เหมือนบางส่วนนะครับ
อ๋อค่ะๆอาค่ะก็ต้องแนะนำให้มาตรวจ
ใช่
ทีนี้โรงพยาบาลรามาเนี่ยค่ะ ปัญหาก็คือรอนานไหม ต้องรอคิว ไม่มีห้อง อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้เป็นปัญหาที่ เอ่อ ทำไมถ้าเกิดเขาเป็นคนป่วยเข้าไปแล้วต้องนอนรอห้องหรือยังไง อันตรงนี้ค่ะ
ครับ
คุณหมอต้องสื่อสารแล้วค่ะ
ครับ คุณคุณสายสมครับเชื่อหรือไม่ว่าการที่เรามี Rama Channel หรือว่าสื่อต่างๆของรามาของรามาธิบดีเนี่ยนะฮะไม่ได้ตั้งใจที่จะดึงคนไข้มาสู่ในโรงพยาบาลนะครับเพราะมันเราไม่มีที่
อืม ใช่ไงคะ
สิ่งที่เราต้องการคือคนไข้มีความรู้มากพอที่จะไปดูแลตัวเองหมายถึงว่าดูแลเบื้องต้นนะฮะหรือปฏิบัติตัวที่ถูกต้อง
อะฮะ ค่ะ
ด้วยตัวเองที่บ้านเขาจะได้ไม่ต้องมาโรงพยาบาล
อืม ค่ะ
อ่า
ทีนี้ เอ่อ ในส่วนที่คนที่มาที่โรงพยาบาลแล้ว แล้วหนึ่ง
ฮะ
ประสบปัญหาไม่มีเตียง
ฮะ
อ่า รอผ่าตัด หรือว่าคนไข้ waiting list ยาวนานมากแล้วโรคเนี้ย
ฮะ
เช่นจะต้องผ่า แต่รอไปอีก สอง เดือน สาม เดือน เพราะยังไม่มีคิว อย่างเงี้ย คุณหมอมีวิธีสื่อสารหรือมีวิธีจัดการกับเคสอย่างนี้ยังไงคะ เพราะว่านี่คือเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการที่จะคลี่คลาย
อ่ะอันนี้นอก scope ของของของที่เราทำใช่ครับ
ของ เพราะฉะนั้นต้องแล้วแต่หมอ
อันนั้นก็แล้วแต่ใช่ครับ
กับผู้บริหาร แต่คุณหมอจะต้องได้รับเจอที่คนโทรมา complain หรือว่า โอ๊ย ทำไมฉันไม่ยังไม่ได้เลย อย่างงู้นงี้ เพราะเขาใช้ช่องทางของคุณหมอเนี่ย
อ่ะ อันนี้ที่จริงเชื่อไหมครับพอสักพักพอเราทำมาหลายปีเนี่ยเขาก็รู้แล้วนี่ไม่ใช่ช่องทางที่จะ response อย่างนี้ถูกต้อง
ค่ะ ที่จะมาทำนั้น โอเคแปลว่าต้องมาถามแต่เรื่องโรคเท่านั้น
อันนี้เป็นการ ใช่แล้วครับ
อย่ามาบ่นเรื่อง
ใช่แล้วเรา
บริหาร เพราะว่านอกเหนือเราทำไม่ได้ค่ะ
ถูกต้องใช่ครับเตียงมันก็จำกัดนะแต่แต่เข้าใจนะครับช่วงโควิดเนี่ยคนต้องการคำแนะนำต้องการเตียงมากโดยเฉพาะสมัยที่เป็นเดลต้านะครับโรคมันแรงแล้วคนก็กังวลสูงมาก
ใช่ไหมคะเพราะ อืม ใช่ๆ ค่ะ
แต่เราก็ช่วยได้ถึงระดับหนึ่งแต่ว่าก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ
ค่ะ ตอนนี้เห็นเขาจัดอันดับ Top สิบ โรงพยาบาลของประเทศไทยรามาได้เป็นอันดับที่
ถูกต้อง ที่สี่นะครับถ้าจำไม่ผิดถูกฮะ
นะคะก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของ อ่า เทคนิคการแพทย์ หรือว่าการบริหารจัดการ หรือว่าใน ในภาพรวมอันไหนที่คุณหมอคิดว่า
ผม
ทำให้ได้ขึ้นอันดับสี่ Top ไฟว์
ผมว่าเป็นหลายๆเรื่องนะครับเพราะเขาต้องมีการ feedback จากคนไข้มีเรื่องเทคโนโลยี
ค่ะ ค่ะ
recognition จากต่างประเทศว่าคุณได้มีผลการวิจัยหรือการตีพิมพ์ที่เป็นที่ยอมรับในต่างประเทศแล้วก็มาตรฐานการดูแลที่ดีนะเพราะก็หลายๆอย่างรวมกันนะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ โรงพยาบาลรามามีทั้งหมดคนไข้รับได้กี่เตียงคะ
โอ้โหถ้าเกิดรวมทั้งของโซนพญาไท
อือฮึ
ของโซนของจักรีนฤบดินทร์ซึ่งเป็นแคมปัสใหม่ของโรงพยาบาลรามาที่บางพลีนะครับก็น่าจะอยู่ราวๆเกือบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองพัน เตียงครับผม
ค่ะเกือบ สองพัน เตียง
ครับผม
แล้ว เอ่อ หมอจำนวนหมอที่เป็นคุณหมอประจำ
อ่าประมาณเก้าร้อยท่านถ้าถ้าจำไม่ผิดนะครับ
อืมก็ถือว่าเยอะมากนะคะ ถือว่าเยอะมาก
เยอะครับแต่ว่าก็ไม่เพียงพอนะฮะฮะ
ใช่แล้ว เอ่อ พวกพยาบาลกับผู้ช่วยพยาบาลเนี้ยคะ ขาดไหมคะ หรือว่าเรา เรามีโรงเรียน เอ่อ เรามีมหาวิทยาลัย คณะแพทย์ คณะแพทยศาสตร์ มีคณะพยาบาล
ใช่ครับ เรามีโรงโรงเอ่อเรามีโรงเรียนพยาบาลเป็นของตัวเองนะครับซึ่งก็ผลิตพยาบาลเพื่อโรงพยาบาลเราแล้วก็ที่อื่นๆด้วยในกระทรวงในในระบบสาธารณสุขไทยนะครับ
อาค่ะ ค่ะ แต่ แต่ว่าก็ยังไม่เพียงพอ
ไม่เคยมีคำว่าเพียงพอครับ เพราะเราเป็น aging society คนไทยเริ่มอายุมากขึ้น
อื มใช่
แล้วก็อายุยืนด้วย
ใช่
แล้วก็เพราะฉะนั้นก็การดูแลก็ลำบากขึ้นนะฮะโรคซับซ้อนหลายโรค
ค่ะ ค่ะ คุณหมออยู่เป็นรองคณบดีฝ่ายสื่อสารองค์กรเนี่ย เอ่อ ธงที่ผู้บริหาร
ครับ
ของโรงพยาบาล ระดับผู้อำนวยการโรงพยาบาล ธงที่เขาให้มาในการสื่อสารคืออะไรคะ?
คือจริงๆแล้วมันมีหลายมิตินะครับอันที่หนึ่งคือเราต้องการให้ความรู้ประชาชนนะครับ
ค่ะ
อันนี้เรื่องที่หนึ่งเลย แต่เรื่องที่สองก็คือการที่เราสร้าง goodwill กับสังคมไทยนะครับว่าโรงพยาบาลรามาได้ทำเพื่อสังคม
อืม อืม
แล้วก็การบางทีเราก็ต้องการพึ่งเงินบริจาคบางส่วน อันนี้ก็มีส่วนที่ที่ผมคิดว่าเราก็มีหน้าที่ช่วยเหลือทางมูลนิธิรามาธิบดีได้ครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วยังมีคนบริจาคเยอะอยู่ไหมคะ แม้ภาวะ จริง จริง ๆ แล้วภาวะโควิด คนกลัวตายเยอะ คนจะบริจาคโรงพยาบาลเยอะ
จริงครับ โดยเฉพาะช่วงแรกนี่ต้องยอมรับเลย แต่ในทุกๆอย่างครับ เหมือนการการเรี่ยไรเงินและการบริจาคในช่วงแรกก็จะเยอะเนาะ เพราะกำลังใจแบบเห็นใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ เขาอยากทำบุญ เอ่อ ตัวเองจะได้ เอ่อ อานุ อานิสงส์จะได้ไม่ป่วย อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงตั้งแต่มีโควิดเนี่ย ในฐานะที่เป็นคนทำงานสาธารณกุศลเนี่ย มูลนิธิอื่น ๆ เนี่ยจะแย่เลย
ครับ
แต่ว่าแค่เกี่ยวกับโรงพยาบาลกับวัด
ครับ
คนจะอยากทำบุญเยอะ อันนี้มี มีผลไหมคะ?
จริงมีผลจริงครับ แล้วเราสามารถเห็นได้ด้วยว่าช่วงแรกเนี่ยช่วงแรกๆเวลาโรคมาเนี่ย
ค่ะ
คนจะบริจาคกันเยอะ แต่สักพักอะครับก็จะค่อยๆค่อยๆถอยลงนะการบริจาคก็ค่อยๆถอยลงแต่แต่เราก็ต้องการเงินบริจาคไปเรื่อยๆนั่นก็เป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ คุณหมอมาทำงานด้านสื่อสาร แต่ว่าเห็นว่าคุณหมอเป็นหมอโรคหัวใจใช่ไหมคะโรคหัวใจในผู้ใหญ่หรือในเด็กคะ
ใช่ครับ ของผู้ใหญ่ครับ
แล้วยัง ยังรักษายังผ่าตัดอยู่ไหมคะ?
แน่นอนครับทำอย่างน้อย สามสี่ วันทำบอลลูน สามสี่ วันต่ออาทิตย์ครับผม
อ๋อก็เป็นคุณหมอที่ทำบอลลูน แล้วก็อะไรคะ
ครับ
ผ่าตัด เอ่อ ส ส ส เส้นเลือดเหรอคะ?
อ๋อเอ่อผ่าตัดนี่เป็นของหน้าที่ของหมอศัลยกรรมหมอเป็นหมออายุรกรรมครับเป็นหมอทางอายุรศาสตร์ใช่
อายุรกรรม ก็คือทำบอลลูน
ทำบอลลูนถูกต้องครับ
ค่ะ แล้วสิ่งที่คุณหมอ เอ่อ ภาคภูมิใจในวิชาชีพที่ทำมาเนี่ย คือจุดไหนในช่วงกี่ปีที่ทำมาถึงวันนี้เป็นหมอมาก็ประมาณ ยี่สิบ ปีได้ไหมคะ?
ใช่ครับได้เลย
ได้นะคะ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาคุณหมอภูมิใจอะไรที่สุด?
ในส่วนตัวเหรอครับก็
อือฮึค่ะ
ในแง่ของการงานนะครับการเป็นรองคณบดีสื่อสารองค์กรเนี่ยผมว่าเราผมสามารถ contribute ให้องค์กรได้เยอะนะครับส่วนในแง่ของส่วนตัวการเป็นการเป็นแพทย์เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าใน
ค่ะ
ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ช่วยชีวิตคนได้
เทคโนโลยีอันนั้นเรื่องหนึ่งแต่ว่าเทคโนโลยีที่เราสามารถสิ่งที่เราเคยทำไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เราทำได้ดีขึ้นเยอะแล้วก็ง่ายขึ้นเยอะ
ค่ะ อืม
เช่นยกตัวอย่างสมัยก่อนเนี่ยการทำบอลลูนหลอดเลือดหัวใจนะครับก็อาจจะทำได้ไม่กี่เส้นไม่กี่ที่เดี๋ยวนี้เกือบจะทุ
อืมค่ะ
ทุกแขนงของหลอดเลือดเราก็สามารถซ่อมได้
ค่ะ
การทำหัตถการบางเรื่อง เช่นหลอดเลือดส่วนปลายนะครับ เราก็ทำได้อย่างอย่างเชี่ยวชาญนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วแม้แต่เทคโนโลยีที่สมัยปัจจุบันเนี่ย เช่นการเปลี่ยนลิ้นหัวใจโดยไม่ต้องผ่าตัด
อืม
ลองฟังดีๆ
อืมนั่นน่ะสิ
เปลี่ยนลิ้นหัวใจ
ส่องกล้อง
ใช่ ใส่ท่อเข้าไปฮะ
ค่ะ
เปลี่ยนลิ้นหัวใจโดยไม่ต้องผ่าตัด ซึ่งมันฟังดูเหลือเชื่อมาก ไปเปลี่ยนลิ้นหัวใจยังไงโดยไม่ต้องผ่าตัด
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็ทำได้แล้ว
เราใช้ส่องกล้องหรือเราใช้หุ่นยนต์
ใส่ท่อครับ ใส่ท่อเข้าไปจากที่ที่หลอดเลือดที่ขา
อ๋อ ค่ะ
ฮะไม่ต้องดมยาด้วย
แต่
ไม่น่าเชื่อเนาะ
แล้วไม่ต้อง ไม่ต้องใช้หุ่นยนต์ใช่ไหม
ไม่ต้องครับ ใช้มนุษย์ได้เลยครับ
แล้วประสบความสำเร็จทุกเคสไหมคะ
ฮะ ก็สูงมากครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ
โอ้ค่ะ
ก็ก็เป็นเรื่องที่ดี แต่อุปกรณ์ก็ยังแพงอยู่นะฮะ มีโรงพยาบาลชั้นนำในประเทศไทยที่ทำได้
ค่ะ
แต่ว่าไม่ทุกที่นะครับ
คุณหมอเป็นหมอบอลลูนเนี่ยค่ะ เคยสูงสุดสักกี่เส้นในคนเดียวที่บอลลูนเพราะว่าเมื่อก่อนในยุคแรกๆบอลลูนเนี่ยจะทำได้เส้นสองเส้น
โอ้
เพราะไม่ไม่
ครับ
ไม่ได้ทำพร้อมกันในเวลาเดียว แต่คุณหมอบอกว่าตอนนี้เทคโนโลยีมันไปได้ดีแล้ว
ครับ
สูงสุดได้กี่เส้นในคราวเดียวในคนเดียว
เชื่อหรือไม่ครับว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเส้น มันขึ้นอยู่กับความยากง่ายของแต่ละเส้น
เออใช่ใช่
ถ้าเกิดว่ามันตีบจริงหลายเส้นแต่มันง่ายแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับ
ค่ะ อา อ๋อ
แต่มันก็มีอื่นๆที่เราต้องคำนึงถึง
บางเช่นเปราะบาง เส้นเลือดเขาเปราะบาง
อ่าครับ หรือคดมากหินปูนเยอะมากอะไรแบบนี้นะครับ
ก็ทำในทีเดียวไม่ได้
ก็หรือก็เขามีปัญหาอื่นที่ทำให้ทำในทีเดียวไม่ได้ เช่นไตไม่ดีอะไรแบบนี้นะครับ
อ๋อค่ะเราก็ต้องเว้นระยะไป
ถูกต้องใช่ครับ แต่ว่าเอ่อ point ก็คือเวลาเราทำเรื่องแบบนี้เราคำนึงหลายอย่างนะครับ เช่น
ค่ะ
ผลระยะยาวการกลับมาตีบตันใหม่
อืม
ความคุ้มราคาในการทำหลายๆเส้น
อืม ค่ะ
เพราะเราใช้อุปกรณ์เยอะ
ค่ะ
ผลเสี่ยงกับคนไข้อะไรแบบนี้ครับ
ที่โรงพยาบาลรามาค่ารักษาแพงไหมคะ
ก็เป็นโรงพยาบาลรัฐบาล เพราะฉะนั้นก็ไม่ไม่แพงอยู่แล้วโดยโดย nature ของ
แล้วก็มีภาคนอกเวลาอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ฮะ มีครับก็มี
อันนั้นก็จะแพงกว่า
ก็มีส่วนต่าง
อ่า
นิดนึงฮะก็ทำให้เราสามารถเปิดบริการได้
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะ เพราะกลายเป็นว่าสมมติยกตัวอย่าง ถ้าเกิดเราเป็นโรงพยาบาลที่ไม่มีระบบนอกเวลานะครับ
อืม
หมอก็ทำงานในช่วงเวลาราชการเนาะ หรือก็อยู่เวรนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีระบบนอกเวลาเนี่ยทำให้แพทย์เจ้าหน้าที่พยาบาลเภสัชทุกทุกบุคลากรทุกทุกแผนกเนี่ยอยู่ในโรงพยาบาลมากขึ้น มีปัญหาอะไรสมมุติมีเกิดคนไข้ไม่สบายตอนวันเสาร์ตอนเที่ยงเนี้ยมีหมอมีอาจารย์หมออยู่ในโรงพยาบาลตลอดเลย
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
คือในอดีตเนี่ยพอหลังเลิกงานไปแล้วอะหมอทั่วไปก็จะเปิดคลินิกหรือไปทำที่โรงพยาบาลเอกชนแต่พอ
นะ ครับหรือก็ไปไปเล่นกับลูกใช่
เอ่อถ้าพอเราเปิดเอ่อเอ่อเวลานอกนอกเวลาราชการรับคนไข้อีกอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ ครับ
ก็ทำให้คุณหมอและพยาบาลเหล่านี้ก็มาอยู่ที่โรงพยาบาลนอกเวลา
ใช่
ถูกไหมคะโดยที่ไม่ต้องไปเปิดคลินิกตัวเองไม่ต้องไปอยู่โรงพยาบาลเอกชนอันอื่นถูกต้องไหมคะอันนี้มีมีเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ ถูกต้องครับ อันนี้ถูกต้อง ถูก เอ่อ ก็พูดยากนะครับ ผมว่าสักครึ่งหนึ่งก็เป็นไปได้นะฮะ
อืมค่ะ
แต่สิ่งที่สำคัญอย่างที่ผมเรียนให้ทราบ คือกลายเป็นว่ามีหมอพยาบาลอยู่ในโรงพยาบาลเยอะอยู่
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเกิดปัญหาอะไรก็มีหลายมือหลายไม้ช่วยกัน
ค่ะปัญหาและอุปสรรคในการทำงานของคุณหมอคืออะไรคะในการสื่อสาร
ครับผม
ในการรักษาเนี่ยไม่ห่วงแล้วฟังดูคุณหมอก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จ
ฮะ
กับการรักษาในเรื่องบอลลูนหัวใจ
ฮะ
หรือการเปลี่ยนลิ้นหัวใจอะไรก็ตามแต่ปัญหาอุปสรรคในการทำงานบริหาร
อ่ะการการสื่อสารก่อนเดี๋ยวผมลงเรียนคุณนะฮะ
เรื่องการสื่อสารก่อนใช่ค่ะ
คือการสื่อสารเนี่ยเราต้องสู้กับหลายเรื่องเนาะ fake news
ใช่
เรื่อง budget ในการทำรายการพวกนี้
อ่าอันนี้สำคัญสุด
<laughs> ใช่ใช่ใช่
<laughs>
แล้วก็สื่อโซเชียลมีเดียที่เปลี่ยนไปในเรื่องของความสนใจแล้วก็กลุ่มเป้าหมายที่เราเขาอยากให้เราเราอยากให้เขามามาฟังเรื่องของเรานะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เราสมมติทีละเรื่องก่อนนะครับเรื่อง fake news เนาะ
อืม
เราพูดบางเรื่องเนี่ยเป็นเป็นเรื่องข้อมูลหลักฐานทางวิชาการแต่คนก็ไม่ฟังนะฮะ
อืม คนฟังไอ้ไอ้
เขาไปฟัง
ข่าวลือ
ใช่เขาไปฟังเรื่องว่าโอ้กินเหล้าแล้วทำให้ล้างเชื้อโรค
<chuckles> อ่า
ฆ่าโควิด
ชัวร์ก่อนแชร์เนี่ย
อ่า
มันเกิดได้ทุกที่ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่แล้วว่า กินเปรี้ยวฆ่าเชื้อโรค
ค่ะ
อ่ากินน้ำด่างกินน้ำกรดอ่าทำให้ไม่เป็นโควิดสมมุติอย่างนี้นะฮะ
ข่าวปลอม ค่ะ
ใช่แล้วมันทำให้เราต้องมานั่งเหนื่อยกับการแก้ข่าว
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็นั่นก็เรื่องหนึ่งนะครับแต่กลายเป็นว่าข่าวพวก
ค่ะ
fake news แชร์กันเยอะ
ค่ะ
ในขณะที่เรื่องจริงอย่างเช่นเรื่องที่มาจาก Rama Channel อาจจะแชร์น้อยหน่อยนะครับแต่แต่เราก็มีประสบความสำเร็จนะบางวิวบาง
อ่าค่ะ
topic บางเรื่องของเราก็แชร์กันเป็นแสนแสนวิวเป็นล้านเป็นหมายถึงมีคนดูยอดวิวห้าแสนเป็นล้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ
ค่ะ
เรื่องที่สองคือเรื่อง budget อย่างที่เมื่อกี้คุณสายสมบอกนะครับมันมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะโลกของความเป็นจริงมันทุกอย่างมันต้องใช้เงิน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เนื่องจากโรงพยาบาลเนี่ยก็ไม่ได้เอ่อเราไม่ได้เป็นโรงพยาบาลที่ทำเรื่องสื่อเป็นเป็นหลักแต่แต่แต่โดยธรรมชาตินะครับ
ใช่เป็นรักษา เรื่องทำเรื่องรักษา
ใช่ครับเพราะฉะนั้นการทำสื่อเป็นเรื่องที่ใหม่
เขาก็ให้บัดเจ็ตน้อย แต่อยากให้ขยายข่าวให้เยอะๆค่ะ
ครับผม ใช่ถูกคือ ต้นทุนน้อยแต่ต้องการเยอะนะฮะแต่ทุกที่อะครับผมว่านะเราก็พยายามทำให้มันคุ้มค่าที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ก็ถือว่าสองปัญหานี้คุณหมอยังจะต้องสู้และฝ่าฟันต่อ
ใช่ครับแล้วก็ตอนนี้เราก็สามารถพยสามารถกระจายสื่อของเราไปช่องทางต่างๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็มีพันธมิตรอย่างที่ที่เรียนให้ทราบตั้งแต่ต้นนะครับ
ค่ะ ท่านผู้ชมคะ ผ่านไปรวดเร็วเกือบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ กับคุณหมอภาวิสนะคะ ซึ่ง เอ่อ ได้คุยถึงอีกมิติหนึ่ง หมอที่มาทำงานสื่อสารก็ไม่ใช่ง่าย แต่จริงๆแล้วหมอมีฝีมือมากในเรื่องโรคหัวใจนะคะ บอลลูน แล้วก็ผ่าตัดลิ้นหัวใจโดยไม่ต้องผ่าไม่ต้องรมยาอะไรต่างๆ ก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ซึ่งเป็นเหมือนคนรุ่นใหม่ แล้วก็ทำงานประสบความสำเร็จ แล้วก็เป็นคนอยู่เบื้องหลังหลายๆงานนะคะ ซึ่งถ้าไม่มาพูดในวันนี้ใครจะรู้ว่าคนที่ทำสื่อรามาชาแนล คนที่ทำสื่อเรื่องสุขภาพของประชาชนเป็นคุณหมอที่เชี่ยวชาญโรคหัวใจ สองนาทีสุดท้ายค่ะคุณหมอฝากอะไรกับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการทั้งรวมทั้งแฟน YouTube ด้วยเชิญเลยค่ะ
ครับก็อยากให้ทุกคนช่วยกันให้กำลังใจนิดนึงนะครับถ้าเกิดเห็นสื่อของเราทาง YouTube Facebook ก็กดไลค์กดแชร์มีอินโฟกราฟิกก็แชร์ก็จะเป็นกำลังใจต่อพวกเราอย่างมากเลยครับ
แล้วก็อย่าเชื่อข่าวข่าวข่าวลือ fake news ค่ะ
ข่าวลือ Fake News ครับผม เช็คก่อน
ค่ะ แล้วก็ถ้ามีความเจ็บป่วยให้รีบไปพบแพทย์หรือให้รีบโทรไปถามก่อน
ก็ถ้าเกิดไม่รีบด่วนก็ถามหาข้อมูลก่อนก็ดีครับแต่ถ้ารีบด่วนก็ไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ทางไงก็ตามถ้าเกิดมีเรื่องแน่นหน้าอก เส้นเลือดหัวใจตีบ สามารถจะติดต่อ ถ้าเกิดไปโรงพยาบาลรามาแล้วจะบอกว่าจะไปขอเป็นคนไข้ของหมอไม่ได้ใช่ไหมคะ
<laughs> คงตามเวรมาครับตามตามเวรที่อยู่
<laughs> นั่นก็อีกเป็นปัญหาหนึ่ง
ใช่ครับ
เราไม่สามารถเลือกหมอที่เราอยากให้รักษาได้ใช่ไหมคะ
ครับผมก็ก็ได้ได้ถึงบางโอกาส
ถ้าภาคนอกเวลาได้
ก็ได้เหมือนกันครับแต่ว่าก็ไม่ไม่ใช่ส่วนใหญ่ฉุกเฉินมันจะไม่ได้นะฮะ
ถ้าถ้าถ้าเป็นฉุกเฉินจะไม่ได้
ใช่ครับเพราะต้องมีจัดเวรฮะ
มันแล้วแต่อ่าแล้วแต่ นอกจากว่าการตรวจรักษาที่นัดหมายล่วงหน้า
ใช่ครับ
ค่ะ ท่านผู้ชมคะ
ครับผม
นี่คือคุณหมอรุ่นใหม่นะคะ เมื่อกี้ถามนึกว่าคุณหมอเด็กๆนะคะ แต่คุณหมอก็มีประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปีมาแล้วล่ะ แต่อย่างน้อยก็มี attitude หรือมีแนวคิด มีมุมมอง ซึ่งเป็นเหมือนคนสมัยใหม่ ที่ยังต้องใช้การสื่อสาร ช่องทางการสื่อสารต่างๆ ในการทำความเข้าใจ ในการให้ความรู้ และในการที่จะช่วยดูแล รักษาสุขภาพประชาชนก่อนที่จะต้องไปโรงพยาบาล หรือว่าบางทีอาจจะรักษาดูแลตัวเองที่บ้านโดยไม่ต้องไปนอนโรงพยาบาล หรือไปรักษาตัวโรงพยาบาลนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามนะคะ YouTube หรือช่องทางต่างๆของ Rama Channel ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณหมอนะคะ
ขอบคุณครับขอบพระคุณมากครับ
ให้คุณหมอเอ่อมีช่องทางการสื่อสารเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีคนไข้ที่ได้รับประโยชน์จากรายการที่คุณหมอสื่อออกมาได้มากขึ้น จะได้ลดจำนวนคนไข้ที่จะไปรอคิวที่โรงพยาบาลนานๆนะคะค่ะ
ครับ
ท่านผู้ชมคะต้องขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะพบกันใหม่คราวหน้า อย่าลืมลุ้นนะคะ แขกรับเชิญจะเป็นใคร จะมาพูดเรื่องอะไร และแขกรับเชิญคนนั้นทำอะไรให้กับสังคม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ครับ